เป็นเวลาพักหนึ่งแล้วที่ผมไม่ได้กลับมาเล่น Red Dead Online ซึ่งมันไม่ได้เกิดจากการดูอนิเมะแน่ๆ เอาเป็นว่านี่คือแคมป์ของผมครับ Fuck เอาเป็นว่าผมดูอนิเมะมากไป การใช้ชีวิตใน Red Dead ของผมก็เหมือนปกติครับ มีการสำรวจโลก สังสรรค์กับเพื่อน Friendly Fire on แล้วใช่ไหม
on แล้ว
ออกผจญภัย ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
มันไม่ได้จุดชนวนจริงเหรอไหนวะอยู่ไหนวะ
เนี่ยพี่อยู่ตรงเนี้ยไม่ไม่จุดชนวนเดี๋ยวผมลองจุดให้
ไหนนะ
พาม้าไปเดินเล่น โอเคตั้งแคมป์โดยที่ผมนั้นลืมไปเลยว่าเกมนี้มีพวกโกงเกม เยอะ เฮ้ยน้องหมาน้องหมาน้องหมา
นี่ถูกจะไปดีเข้ามาได้ไงวะ
เฮ้ยเสือเสือเสือเกิดใน
เฮ้ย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 
ฮะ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 
เออเสือเกินในแคมป์เลย
ตัวตัวเดียว
ตาย What the fuck เออแล้วแล้วก็ไม่ได้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอะไร
ทำไมเสือมันขยับเองดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมีชีวิต
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เฮีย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 เต้เต้วิ่งหนีดิเต้เต้ลองวิ่งดูมันตามปะไอ้เฮียโอเคมันไม่เอาไอ้เฮียมันตามมันตาม
เฮ้ย
เราพอไม่เห็นนะมันยังไม่หนังอยู่นะ
เฮ้ยเฮียเสือมาเต็มเลยไอ้สัตว์ what the fuck
ผมย้ายเซิร์ฟมาลอง
พี่ท้อไอเอ็มเอ็มช่วยคลิปก่อนช่วยคลิปก่อนโอเค
นั่งเยอะเกิน
ม้ากูโยกหัวสัตว์เลย
ไม่เราเสียเอ็มไปแล้วไอ้เฮีย what the fuck เออพี่ท็อปครับเสือมันไหลตามพี่ท็อปครับ
เหมือนเดิม
ผมว่าย้ายไปกูย้ายแล้ว
เฮ้ยเสือมาตามเราเหมือนกัน
ผมว่าไปฟรีโรมนะ
This shit sucks เดี๋ยวผมจอยตามเซิร์ฟไปนะ เฮ้ยเฮ้ยหมีหมีหมีจอยเร็วจอยเดิมเร็วหมีมาไอ้เหี้ยเกือบ
ย้ายเซิร์ฟเหรอ
ไม่ต้องย้ายนะเข้าภารกิจเลย
โอ้โหโอ้ my god
โอเคย้ายเซิร์ฟแล้วมีตัวตัว
อ่าเฮ้ยทำไมไม่คุยกับกูอ่ะ
โอ้พระเจ้าอะไรวะเนี่ย
นี่คุยคุยเลยอาทิตย์นี้
อ้าวเริ่มฆ่าวะ
กูไม่ได้ฆ่า
กดไม่ไปอ่ะ
โอ้ my god โอ้วิ่งเร็วเร็ววิ่ง
กดแล้วกดแล้วกดแล้วรอก่อน
เร็ว โอ้ยเจออ๋อรอดแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยลอยไปเฉย
ฆ่าวะ
จะฆ่าเหรอสนิทแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
ยิงยิงท่านหน้าอยู่เลย
เดี๋ยวก่อนนะ
อ้าวทำไมนายยิง
เฮ้ย เอ็น พี ซี
ไอ้เหี้ย what the fuck มาจากไอ้เหี้ยอมตะหนีเร็วยิงไม่เข้าเดี๋ยวหนีเร็ว
ยิงไปเข้าด้วยไปบ๊ายบายย้ายเติมด่วน
มาก่อนมาก่อนมาก่อน
จับมา
โอ้ยพลิกพลิกช็อตใส่กูโอ้ย
ยิงไม่เข้าจริงด้วย
แล้วละเออ
มาก่อนมาก่อน
เฮ้ยตัว
โอ้ ไม่สามารถรัดได้
ไอตัวที่มัดได้อะเผามันเลย
ลองเผาดิ
เรียบร้อยแวมไพร์อะไรล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันต่อยกูโอ้โอ้
มันไม่ตายอ่ะ
ไม่ไหม้เด้อไฟไฟไฟไม่ไหม้เด้อ
ไฟไม่ไหม้
ยัง
เชียร์เขาเป็นคนดีนี่เอง
ตกไฟไหม
โอ้ยบอทมันยิงโดนผมทุกนัดเลยเนี่ยไอ้สัตว์
เออใช่บอทบอท quick shot ยิงโดนผมทั้งแม็กเลยเมื่อกี้
เพราะกูมีแค่
ไม่ตายเว้ย
ไม่ไม่ยิงไม่ได้วะ
ไม่เริ่ม
คนเหรอ
พี่ตายแล้วเนี่ยแต่มันไม่ตาย
ฮะ
ยิงคน
ฆ่าคนที่เรามาฆ่าคนเราไม่สนใจอะไรกันที่เรามาฆ่าคน
ดีครับดีตายหนึ่งเฮ้ยตาย
ไปขยับไม่ได้ปะ
ตรงนี้ทำเลเราได้เปรียบเรามีหลุม
หา cover หา cover ที่มันช่วยไม่เป็นไรคือผมไม่ได้สนใจจุดที่
เอาหรอ
ไอ้เหี้ยนี่ไงยิงไม่ตายเนี่ย
เออชี้เนี่ยยิงไม่ตายคนนี้ละคนนี้ละ
ใช่คนนี้คนนี้ยิงไม่ตาย
พระเจ้าช่วยกล้วยบวชชีธรณี
สูบมายิงยิงไม่โดนเลยวะ
ไอ้เหี้ยมาแล้ววิ่งไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเร็วกว่าไม้ไอ้สัตว์
เขาไม่เกิดมาจะแจ็คพอตเลย
ก็บอกแล้วว่าอีเวนต์ยังไงก็มีแฮก
ปล่อยแม่
เหี้ยแฮกแฮกเป็นหนึ่งแฮกที่หนึ่ง
ปล่อยปล่อยเราเราไปยิงคนเลยปล่อยแฮกไป
มันเร็วมากเลยอ่ะมันเร็วกว่าโมบิลสูทตัวอื่นถึงสามเท่า
ให้ตายเด้อ
ใครยิงมาดู
เออ
เขามีเขาตัวสีแดงด้วยหรือเปล่าผมซุ่มอยู่บนบ้านเนี่ยใครมาช่วยผมซุ่มไหม
ไม่
โอ้โอ้ระเบิดระเบิด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ขอจริงแล้ว
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยมันโกรธแล้ว
อย่าเพิ่งเกิดรอก่อนรอก่อน
พระเจ้าช่วยทุกอย่างระเบิด
ขอโทษครับ
วิ่งอยู่อย่าหยุดวิ่ง
อย่าหยุดวิ่ง
ตายเลย
อย่าหยุดวิ่ง
เฮ้ยกูวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
วิ่งตายนะหยุดวิ่งตายอ้าว
มัน
ผมจะเป็นอีเวนต์จริง
มันโกรธว่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
แล้วเดี๋ยวมันทำไมมีเสียงหมีด้วยอ่ะ
ไม่มีมีเลยหมดเลย
ๆมีหมีมาด้วยเว้ย
เกมมันพังแล้ว
เฮ้ยทำไมทำไมมีทำไมมีขึ้นยักษ์สึนามิแล้วมีคนลอยขึ้นฟ้าวะไอ้สัสดูตรงท่อดูตรงดูตรงกลางแมปเองมีมีน้ำสีเขียวๆพุ่งมา
มันมีน้ำพุอ่ะแล้วมันมีมันเป็นแก๊สแก๊สแก๊สหมดเลย
โอ้ระเบิดระเบิด
โอ้
โอ้ my god
อ่าสมรภูมิอะไรเนี่ย
เออโอ้ย
ไม่ไม่เห็นลาเซนกันอยู่บนท้องฟ้า
โอ้โห
อะไร
โอ้ my god
ไอ้สิงโตสิงโตกัด
แล้วมีกองด้วยกองขังด้วย
ไอ้เหี้ย
อยู่ในกรง
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
โดนขังเหรอ
ไม่เอ็มโอ้ยหมีเต็มเลยโอ้หมีเต็มเลยไอ้เหี้ย what the fuck
โอ้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
ยิงกันเลย
กลายเป็นเกมเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
ทำไมตัวกูวาบอะทำไมตัวกูวาบ
ออกไม่ได้แล้ว
แดกกูเลยอะแดกกูอะแดก
ทำไมกูเดินไม่ได้เอ้ยหมีอ่ะหมีอ่ะ
เออ
อ้า
เรา
กดย้ายเซิร์ฟแล้วเดี๋ยวผมเชิญเดี๋ยวผมเชิญผมย้ายเซิร์ฟ
โอ้
เป็นเหี้ยอะไรของเขาเนี่ย
กูไม่ทำอะไรเลย
มันชื่อ ดี เอ็ม ซี อะเนี่ย ดี เอ็ม ซี Master Master แอล ดี
พระเจ้านี่มันอะไรเนี่ยบนฟ้ามันเหี้ยอะไร
ย้ายเซิร์ฟหรือยัง
แค่จอผมนะเนี่ยจอผมอะมันมีหมีกำลังไล่ไล่ไล่กัดคนข้างนอกเต็มหมดเลย
ผมผมโดนหมีขย้ำแล้วหมีโดนระเบิดตาย
มีสิงโตด้วย
ก็ขยับไม่ได้แล้วคน
เอาเลย
ไงวะ
ตามไม่ได้
กด Escape Escape แล้วก็กดออนไลน์กดออนไลน์แล้วกด free roam เลย
พออะไรเหี้ย
บายไอ้ห่า
เป็นไงล่ะอีเวนต์
อย่างน้อยเราก็ได้ยิงคนนะพี่
กูได้คอนเทนต์เฉยเลยเปรต
กูตายเฉยเลยให้พวกแล้วก่อน
เอาตรงๆ Red Dead Online เป็นเกมที่เหมาะสำหรับการที่ต้องอยู่บ้านนานๆในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ เกมนี้ทำให้ผมได้เล่นเกมกับเพื่อนๆ และยังมีกิจกรรมในเกมให้ทำมากมายนับว่าเป็นเรื่องสนุกเล็กๆในช่วงเวลาที่หดหู่นี้ครับ ยกเว้นเรื่องพวกใช้แฮกไอชิบหาย โอเคเรามาพักเรื่องแฮกๆแล้วมาชมเรื่องม้าม้ากันดีกว่า
ไม่ยิงกันตัวยิงได้เลยเหรอวะ
ช่วยด้วยครับมาผมติดบั๊กอะคอมันติดอยู่ในซอกต้นกระบองเพชรลุกขึ้นไม่ได้อะ
เรียบร้อย
เย่น้องออกมาได้แล้วมาหนีมาเวน
มามันเยอะเนี่ย
มามันเยอะมาเยอะฟัง มาเยอะฟัง
มาของเมย์
มาแปลกๆนะ มึงเอาอะไรให้ม้ากินไหม